เอ้าตื่นแล้วเหรอลูก ตื่นแล้วเหรอคะ โอ้ยหนูตื่นแล้วโอ้ย โอ้ยคนตื่นแล้วทำไมไม่มีใครเห็นเลย อืม ตื่นนานแล้วเหรอ ตื่นนานยัง ใครจะไปรู้ว่าตื่น ใครอะ ไหม หนูตื่นนานยัง ฮะ ตื่นนานยัง มาม่าไม่เห็นหนูเลยอะ นอนหันหลังไม่เห็นว่าหนูตื่น เออ นั่นแหละ ตื่นแล้วเนาะ